ปลดไม่ยอมบอก บิ๊กป้อมน้อยใจจนนอนไม่หลับ จากกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะคะ แถลงลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในเวลาไล่เลี่ยกับที่ทาง Website ราชกิจจานุเบกษา ได้มีประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี โดยมีผู้รับสนองพระบรมราชโองการก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนั่นเองค่ะ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ได้ออกมาแถลงข่าวลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยที่รัฐสภา โดยยอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ไม่จบ จึงไม่สบายใจ และใช้เวลาคิดมาหลายคืนก่อนที่จะตัดสินใจยื่นใบลาออก หลังจากนี้จะกลับไปทำงานที่จังหวัดพะเยา ซึ่งทางด้านร้อยเอกธรรมนัสกล่าวต่อว่า ในฐานะสส และเรื่องนี้ได้แจ้งให้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรครับทราบแล้ว ทั้งนี้นอกจากร้อยเอกธรรมนัสที่ลาออกแล้ว ยังได้มีประกาศให้นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานพ้นจากตำแหน่งอีกด้วย ทั้งนี้หลังจากที่ปลดร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า และนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรี ทั้งสองคนยังคงมีบทบาทเป็นเลขาธิการพรรคและเหรัญญิกพรรค ซึ่งตามรายงานแจ้งว่าที่ประชุมสสพรรคพลังประชารัฐ ได้มีการแจ้งในที่ประชุมพรรคให้รับทราบ ว่าหลังปิดสมัยประชุมสภา และสถานการณ์ต่างๆคลี่คลาย พรรคได้กำหนดจัดสัมมนาสสพรรคที่อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี อย่างไรก็ตามผู้ที่เข้าพบพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคได้เปิดเผยว่าผลจากการปลดรัฐมนตรีทั้งสองคนของพรรคพลังประชารัฐ ทำให้พลเอกประวิตรถึงกับเคร่งเครียดจนนอนไม่หลับ เพราะน้อยใจต่อการตัดสินใจในครั้งนี้ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ